หลังจากที่ได้มาปฏิบัติธรรมตามแนวทางของอโศกนะคะโดยพ่อครูเป็นผู้นำนี้ก็คือ เราได้เห็นจะบอกว่าก่อนมารู้จักอโศกเนี่ยเราอะเห็นกิเลสค่ะแต่ว่าไม่มีใครสอนว่า ให้รู้จักมันให้ดีแล้วก็ล้างมันไม่ใช่กดข่มหรือตัดมันไปไม่สนใจแต่พอมารู้จักธรรมะของพ่อครูเนี่ยค่ะของชาวอโศกสอนให้เรารู้จักที่จะ เรียนรู้มันให้ลึกเข้าไปไม่รีบด่วนตัดมันออกไปไม่กดข่มแต่ล้างมันออกไป แล้วก็ได้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วจะสำเร็จ ทำให้เรารู้ว่ากิเลสเนี่ยมันอยู่กับเรามาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชาติแล้วมันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆที่จะล้างกิเลส ก็ได้ทำใจในใจตรงนี้ค่ะว่าอย่าใจร้อนอย่าตัณหาล้ำหน้า แล้วก็เลยมีความมั่นใจว่า เราจะลดละกิเลสของเราไปได้เรื่อยๆตามแนวทางของพ่อครูค่ะ อันนี้คือที่ได้จากชาวอโศกค่ะ